สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวโรงแรมค่ะ พอดีวันนี้ ยังไม่ได้เริ่มงานค่ะ ยังไม่ได้เขาเรียกอะไร ยังไม่เปิดงานเป็นทางการค่ะ เปิดอาทิตย์หน้าก็เลยเอาภาพสวยๆมาฝาก อยากจะบอกว่า สวยมาก ดอกไม้กำลังบาน ภาพดอกไม้มาฝาก เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูรอบๆโรงแรมนะคะ คือพื้นที่ใหญ่มาก คือเดินจนเหนื่อยแล้วค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาชม ไม่เอาดีกว่า เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวจะพาชม แบบ ค่อยๆเป็นทีละส่วนนะคะ เพราะว่าโรงแรมนี้มีหลายส่วนมากนะคะ คือมีทั้ง มีสปา มีร้าน coffee shop มีร้านกาแฟค่ะ แล้วก็มีglass house green house ที่เขาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรทุกอย่างอะค่ะ มันก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทำเกี่ยวกับโรงแรม แล้วก็ทำเกี่ยวกับ cottage ก็เหมือนกระท่อม เหมือนเขาเรียกอะไรอะก็เหมือน รีสอร์ทอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆคล้ายๆกับรีสอร์ท แต่เขาเรียกที่นี่เขาเรียก ถ้าบ้านเราเขาจะประมาณเหมือนกระท่อมไหมอะเหมือนมันไม่ใช่กระท่อมอะค่ะ มันจะเป็นเดี๋ยววันหลังเอาเป็นว่าเอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเป็นส่วนๆไปค่ะ วันนี้แค่อยากจะให้ ดูรูปดอกไม้ดูอะไรไปก่อน เดี๋ยววันหลัง พอพิมพ์มาพิมพ์ทำช่อง เดี๋ยวพิมพ์จะเอาเข้าเป็นช่อง YouTube อะค่ะ เดี๋ยวจะฝากติดตามด้วยนะคะ อยากให้เห็นภาพสวยๆค่ะ บรรยากาศของอังกฤษ อังกฤษ อังกฤษค่ะ ผู้ดีอยากรู้ว่าผู้ดี เขาผู้ดีจริงไหมเออ เห็นแต่เขาเรียกแต่อังกฤษเมืองผู้ดีเมืองผู้ดีอยากให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วอังกฤษใช่เมืองผู้ดีไหมเป็นเมืองผู้ดีแบบเหมือนที่เราคิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาพวกนี้มาให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรความเป็นจริง ก็ให้ดูเอาค่ะ ให้ตัดสินเอาว่าเออ ยังไง แต่เดี๋ยวพิมพ์จะถ่ายพวกที่สวยๆ พวก คือหลาย ๆ ที่อะค่ะ ในโรงแรมก่อนนะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ด้วย ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ พิมพ์ช่อง YouTube ของพิมพ์ชื่อ Pimmy Freestyle ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้มีกำลังใจทำงาน ให้ชม เอาจะได้ผลงานใหม่ ๆ ก็มาให้ชม เกี่ยวกับ นี่แหละ บ้านๆในบ้านๆของอังกฤษเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์แบบ การเป็นอยู่นู่นนี่นั่นนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ให้ดูข้างนอกก่อน ให้ตื่นเต้นให้ติดตามก่อน ถ้าติดตามเดี๋ยวจะพาไปดูสวยๆ เยอะค่ะ การันตีได้ รับประกันเลยค่ะ สวยๆ เยอะแยะเลยค่ะที่นี่ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ